สวัสดีตอนเช้าของ เอ่อ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ วันที่สามสิบ อ่าขอดูปฏิทินนิดหนึ่งเพื่อความชัดเจนครับ วันนี้วันพุธที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราชสองพันยี่สิบสองเวลาตอนนี้ก็ ศูนย์แปดพอดีพอดีครับอ่ะวันนี้จะมาเล่าถึง เรื่องราวของการออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้งนะครับผมผมจะให้เห็นสรีระด้านหลังนะครับ อ่ะผมจะขยับมาใกล้ๆผมรู้สึกว่าจะเบนหัวกล้องลงไปลึกนิดนึงครับเพื่อที่จะให้เห็นเวลาที่ผมเล่นนะครับกำลังอยากจะบอกว่าช่วงนี้รู้สึกท้วมขึ้นน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นเพราะการพักผ่อนไม่เป็นเวลาครับ การพักผ่อนไม่เป็นเวลาทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับผม แน่นอนท้วมน้ำหนักขึ้น มันจะไม่ค่อยกระชับ ชุชุอิลุชุชะใช้ภาษาบ้านๆนะครับอ่ะ ด้านหลังครับ ดูนะครับชมนี่ครับรู้สึกว่าปีกมันจะออกครับถ้ายิ่งเป็นท่าน ที่ชอบหุ่นเพียวๆก็ไม่ค่อยชอบหุ่นอย่างนี้จะออกปีกนะครับเอวไม่ค่อยคอด เอวคอดก็คือเอวเอวกิ่วเอวเล็กนะครับเอวไม่เล็กมันจะบานออกนะครับอ่ะเริ่มครับผม ห้าครั้งครับ แล้วก็มาด้านหน้าครับ รู้สึกเหนื่อยหยุด แล้วไปต่ออีกยกหนึ่งอ่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ